สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญทรงยืนนะครับ เสด็จพ่อร.5นะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับมาพร้อมโบเดิมๆเลยนะครับ นี่องค์นี้ก็อยู่ในซองเดิมนะครับแต่พอดีต้องแกะถ่ายรูปนะครับ นี่ ออกที่วัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับผม ปี 2518 นะครับ นี่ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเหรียญที่ระลึกวิญญาณดอกประดู่นะครับ นี่ความสูงของเหรียญก็ 5.4 เซนนะครับ นี่คราวนี้ก็มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าก็เป็นเสด็จพ่อร.5นะครับประทับยืนอยู่นะครับ นี่ ใบหน้าของเสด็จพ่อร.5นะครับ ด้านบนก็เป็นอักขระยันต์นะครับ นี่ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับนี่เครื่องราชนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเล็กแต่ว่ามีความคมชัดนะครับ นี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับจะส่องยากนิดนึงต้องขออภัยนะครับ สะท้อนแสงเยอะเลยนะครับ นี่ยืนอยู่บนแท่นตรงนี้นะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับขอบตั้งฉากนะครับมาตรฐานพระเบสิกนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าร.5นะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าสมเด็จ พระ ปิยมหาราชนะครับผม นี่ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ตรงนี้น่าจะชุบนิกเกิลมาก่อนนะครับเพราะว่ากระไหลค่อนข้างจะหนาเลยนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับเขียนว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับผม นี่ คณะนะครับก็ แล้วก็เขียนว่า38นะครับผม นี่ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ด้านบน ตรงหูเหรียญนะครับมีลักษณะคล้ายๆเป็นจักรนะครับ นี่เป็นวงจักรนะครับ นี่ คาราโบนะครับ นี่โบเดิมๆของเหรียญนี้จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ ตรงนี้จะเป็น ลักษณะคล้ายๆเม็ดทรายนะครับนี่ไม่เรียบนะครับ ก็มีส่วนที่เรียบอยู่นิดนึงนะครับ นี่ ลักษณะของโบนะครับมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่พื้นเป็นเม็ดทรายนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเม็ดทรายครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เรียบครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังของโบจะเป็นเข็มกลัดนะครับ นี่ขออภัยนะครับนี่เป็นเข็มกลัดเรียบๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเข็มกลัดนะครับ นี่ด้านหลังฝั่งเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับมีเมตตาด้วยนะครับ นี่ด้านบนก็เป็นอักขระยันต์เหมือนกันนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับขอบตั้งฉากนะครับเครื่องราชจะค่อนข้างติดมีรายละเอียดที่เยอะกว่า เสด็จพ่อร5นะครับนี่ ถือกระบี่นะครับ นี่ยืนอยู่บนแท่นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าพ.ศ. 2518 นะครับผม นี่พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับกรอบตั้งฉากนะครับชัดเจน ตัวอักษรนะครับฝั่งนี้จะเขียนว่ากรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เขียนว่าที่ระลึกนะครับวิญญาณดอกประดู่นะครับผม นี่ ขอบตั้งฉากนะครับ นี่บนแท่นพื้นนี้จะมีเส้นเล็กๆเป็นแนวนอนอยู่ด้วยนะครับ นี่เล่นแสงรายละเอียดดีๆนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ หูเหรียญนะครับมีเนื้อเกินอยู่นิดนึงนะครับนี่ ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างปั๊มนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ตรงนี้กระไหลทองนะครับจะมองรอยปั๊มไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับผม นี่ เหรียญรุ่นนี้ที่ พบเห็นที่สมบูรณ์นะครับ และสวยงามนะครับ จะพบเห็นได้น้อยนะครับ จะมีเป็นเนื้อ ทองแดงรมมันปูด้วยนะครับ แต่ว่าที่เป็นไหลทองน่าจะแจกกรรมการนะครับผม นี่ สวยงามมากนะครับ ออกแบบได้ลักษณะมีเป็นลักษณะยืนทั้งสอง พระองค์นะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ก็ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ นี่จากที่ผมได้สืบประวัติทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เกจิที่ร่วมปลุกเสกก็มี หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณี หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองตะพงนะครับ นี่เหรียญนี้สวยงามมากนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่ราคาเล่นหาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งพระมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะ องค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ